ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับพบกับผมป๊อป เดอะ มูนนะครับในช่องป๊อป เดอะ มูน speed guitar นะครับผมวันนี้นะครับก็จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการฝึกกีตาร์เกี่ยวกับ lick กีตาร์เกี่ยวกับแนวทางการฝึกนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบในความเร็วชอบในการ speed picking ชอบในเทคนิคเกี่ยวกับ Guitar Hero แนวนีโอคลาสสิกนะครับ ก็ผมก็ในฐานะที่เป็นครูดนตรีครูสอนกีตาร์นะครับก็จะมานำเสนอนะครับเกี่ยวกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับได้มีความรู้ทั่วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะไม่ใช้คำว่าสอนนะครับผมจะใช้คำว่าแนะนำนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันดีกว่านะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับ สามข้อ ที่ทำให้คุณไม่พัฒนาในการฝึกกีตาร์นะครับสามข้อนะครับที่ทำให้คุณเล่นกีตาร์ไม่เก่งสักทีนะครับอย่างแรกนะครับอย่างแรกคือข้อแรกนี้สำคัญมากครับข้อแรกคือใจร้อนครับ ส่วนใหญ่คนที่เล่นกีตาร์ส่วนมากจะเป็นคนที่ใจร้อนนะครับอยากจะเก่งเร็วๆนะครับแม้กระทั่งผมเองก็เป็นนะครับ ตอนที่ผมหัดกีตาร์ครั้งแรกผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนนะครับคืออยากจะโซโล่ได้เดี๋ยวนั้นเลยนะฮะให้มันเก่งเดี๋ยวนั้นเลยนะครับแต่ผมก็จะโดนอาจารย์โดนครูนะครับที่สอนกีตาร์ผมติประจำว่าให้เล่นช้าๆนะครับ ท่านจะบอกผมเสมอว่าให้เล่นช้าๆให้ซ้อมกับ metronome ให้เล่นช้าๆนะครับเล่นช้าแล้วความเร็วมันจะมาเองนะครับก็ผมก็ฝึกตามนั้นมานะครับแต่บางครั้งมันก็ทำให้ใจเราใจร้อนเหมือนกันนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนก็เป็นนะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็เป็นนะครับใจร้อนนะครับ เจอแท็บเจอลูกฝึกมาเนี่ยเจอเพลงเนี่ยเร็วๆเนี่ย มาถึงปั่นเลยครับนะไม่มีการเล่นช้าๆมาขยายความมาขยายบทความอะไรไม่มีนะครับ อ่าอย่างแรกครับใจร้อนนะครับที่ทำให้เราไม่พัฒนาครับเราเป็นคนใจร้อนครับต้องเป็นคนใจเย็นนะครับฝึกช้าๆก่อนนะครับ เล่นช้าก่อนครับแล้วเราจะเก่งแน่นอนนะครับอย่างที่สองครับ ที่ทำให้เราไม่พัฒนาครับอย่างที่สองคือเราฝึกโดยความที่เราไม่รู้ครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมเจอจริงๆนะครับกับตัวเองในชีวิตเลยนะครับ ผมหัดกีตาร์ครั้งแรกนะครับ จะเล่าเท้าความเดิมให้ฟังว่าผมหัดกีตาร์ครั้งแรกผมไม่มีครูสอนนะครับ ผมหัดด้วยตัวเองนะครับแต่ทีนี้นะครับพอผมจะขึ้นม สี่ ผมได้ไปเจออาจารย์คนหนึ่งนะครับทุกวันนี้อาจารย์ท่านมีชื่อว่าอาจารย์เลิศชายชาลาใสนะครับท่านเป็นครูกีตาร์คนแรกของผมนะครับท่านเล่นกีตาร์ล็อกเก่งมากนะครับท่านเป็นคนที่ถ่ายทอดวิชาให้กับผมนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเล่นกีตาร์ล็อกนะครับผมก็ได้เรียนรู้จากท่านหลายอย่างนะครับว่า เล่นกีตาร์มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับมันต้องมีขั้นตอนนะครับ เล่นดนตรีต้องมีครูครับ นะครับแล้วถ้าถ้าครูไม่สำคัญเนี่ยในโลกนี้เขาจะมีครูไว้ทำไม นะครับ ในโลกนี้มีครูสอนฟุตบอลมีโค้ชบอลโค้ชบาสโค้ชสอนว่ายน้ำอ่ามีครูสอนฟันดาบนะครับมีมีโค้ชมวยมีเทรนเนอร์มวยถ้าในโลกนี้ครูไม่สำคัญนะแล้วจะมีครูไว้ทำไม นะครับ เราเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับผมจะแนะนำน้องๆทุกคนนะครับอ่าอันนี้พูดถึงน้องๆนะครับถ้าอยากจะเล่นกีต้ารเก่งนะครับแนะนำให้ไปเรียนดนตรีเลยครับให้ไปเรียนกับมือกีต้ารที่เก่งนะครับทุกวันนี้ครูสอนกีต้ารในโลกออนไลน์มีเยอะแยะนะครับให้เราเลือกเรียนนะครับเราลองไปเรียนดูครับอ่าไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ปาดนะครับปาดมิวสิกก็เก่งนะครับอาจารย์ปาดอาจารย์ปุ๋ยอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเป็นคนเก่งทั้งนั้นนะครับลองไปอ่าลองไปเรียนได้นะครับอ่าทุกวันนี้โลกทุกวันนี้มันพัฒนาได้ครับเราอย่าฝึกโดยความที่เราไม่รู้ครับเราไปหาคนที่รู้จริงดีกว่าเราจะไม่เสียเวลาครับฝึกเองเสียเวลาครับเชื่อผมผมเคยฝึกคนเดียวแล้วมันเสียเวลามาก ผมฝึกข้ามขั้นมากสุดท้ายได้กลับไปฝึกกีต้ารคลาสสิกใหม่หมดเลยนะครับ นะ ผมเล่นกีตาร์มาฝึกไม่เคยฝึกกีต้ารคลาสสิกเลยเล่นกีต้ารโปร่งมาแล้วเล่นตีคอร์ดร้องเพลงธรรมดาไม่มีอะไรสุดท้ายผมต้องไปฝึกกีต้ารคลาสสิกใหม่หมดเลยนะครับอ่านโน้ตใหม่หมดเลยนะครับแต่ก็ดีครับสุดท้ายมาทำให้เราสามารถเล่นกีต้าร speed ได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไร นะครับก็ยอมเสียเวลานิดนึงนะครับอยากให้ฝึกกีต้ารคลาสสิกเลยนะครับอยากให้ทุกคนน้องๆฝึกกีต้ารคลาสสิกก่อนครับเราจะได้เปรียบมากนะครับเรื่องการอ่านโน้ตเรื่องการวางนิ้วเราจะได้เทคนิคอะไรมากมายเลยนะครับ ทีนี้นะครับอย่างที่สามนะครับที่ทำให้ นะครับ การเล่นกีตาร์ของเราไม่มีความพัฒนานะครับ วันนี้เอาแค่สามข้อพอนะครับอย่างที่สามอันนี้สำคัญมากครับที่ทำให้การเล่นของเราไม่พัฒนาครับ เราขี้เกียจครับ อันนี้เป็นข้อที่ชัดเจนมากครับบางคนบอกว่านะครับเฮ้ยกีตาร์เราจับทุกวันนะทำไมไม่เก่งอ่ะทำไมจับทุกวันนะทำไมไม่มีความพัฒนา เป็นอะไรวะทำไมทำไมกูไม่มีความพัฒนาสักทีผมไม่เคยถามครับ ผมเพิ่งรู้ว่าผมไปอยู่กับอาจารย์คนหนึ่งมาเขาสอนกีตาร์คลาสสิกผมมานะครับว่าการจับกีตาร์ทุกวันเนี่ย มันก็ไม่มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเป็นคนเก่งนะฮะ แต่ถ้าเราถ้าเราซ้อมโดยที่เราไม่มีสมาธิอ่ะมันไม่เกิดประโยชน์ครับนะครับฉะนั้นนะครับบางครั้งที่เราซ้อมไปเนี่ย ซ้อมบางคนหลายๆคนเนี่ยที่ซ้อมไปหลายชั่วโมงเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าซ้อมเพราะหน้าที่หรือเปล่า ซ้อมเพราะว่าโอ้ไม่มีอะไรทำโอ้ซ้อมเพราะว่าโอ้อยากเล่นนะครับ แต่ถ้าจะคุณอยากจะเป็นคนที่เก่งจริงๆอ่ะคุณต้องตั้งเป้าเลยครับคุณต้องซ้อมให้มันเต็มที่ไปเลยนะครับแล้วก็อย่าขี้เกียจนะครับอ่าอยากเก่งมันต้องทุ่มเทนะครับ อ่าผมจะโดนครูหลายคนด่าโดนตีด้วยหลายคนนะครับว่าให้ผมเนี่ยขยันนะครับผมเลยกลายเป็นคนที่ขยันซ้อมจากนั้นมานะครับก็ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่เก่งที่สุดนะครับ ก่อนบอกบอกเลยว่าผมไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดแต่นะครับถ้าบอกว่าผมขยันใช่ครับผมทุกวันนี้ก็ซ้อมทุกวันผมซ้อมวันละสิบชั่วโมงต่อวันนะครับ ก็ จะแนะนำน้องๆทุกคนอ่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ถ้าจะเก่งเราต้องขยันครับ เราต้องห้ามขี้เกียจขี้เกียจนี่เป็นอะไรที่มันเป็นอะไรที่มันจะบั่นทอนเราทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานถ้าเราขี้เกียจทำงานนะครับเขาก็ไล่เราออกครับถ้าเราลองไม่ไม่ไปทำงานสักสี่วันเขาก็ไล่เราออกเหมือนกันนะครับกีตาร์ก็เหมือนกันครับถ้าคุณขี้เกียจซ้อมคุณไม่จับมันก็มันก็ไม่พัฒนานิ้วก็แข็งครับ ไม่เชื่อคุณลองไม่เล่นกีต้ารดูสักห้าวันสิครับคุณจะรู้สึกว่าไม่คล่องเลย นะครับก็สิ่งที่ผมบอกที่ผมแนะนำไปก็ไม่ต้องเชื่อทุกอย่างก็ได้นะครับก็ใช้วิจารณญาณเอาแต่นี่คือสามสิ่งนะครับที่ทำให้การฝึกของเราไม่พัฒนาครับ อย่างแรกครับเราสำคัญมากครับต้องอย่าใจร้อนครับเราต้องเล่นช้าก่อน อย่างที่สองครับสรุปเลยต้องมีครูครับ นะครับถามว่าศึกษาด้วยตัวเองได้ไหมได้ครับแต่มันอาจจะเป็นช้าหน่อยแต่ถ้ามีครูครับเราจะได้เปรียบมากเลยฮะ อย่างที่สามก็คือขยันครับขยันเข้าไว้ครับอย่าขี้เกียจครับ มือกีต้ารในโลกนี้ขยันทุกคนครับคนที่เก่งๆครับไปดูสตีฟ ไวได้ครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นแนวทางสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเกี่ยวกับ เทคนิคในการที่ทำยังไงให้เราพัฒนาขึ้นนะครับ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องของผมด้วยนะครับที่ผมจะได้มีกำลังใจต่อไป วันนี้ก็สวัสดีครับ ขอมีความสุขในการซ้อมกีต้ารนะครับ